ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธรรมสวัสดีครับท่านกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ
ธัมมังสรณังคัจฉา
วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเรา
มิ
คือเป็นวันมาฆบูชา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปุรณมี วันนี้ ที่วัดประมวลราชเจ้าหอนครราชสีมาก็เหมือนกับทุกวัดครับ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ที่มี พิธีกรรม เป็นกรณีพิเศษของวันสำคัญวันนี้ครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขอเชิญทุกท่านได้ อนุโมทนาบุญร่วมกับทุกท่านด้วยนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุนทรคุณวัฒน์ไม่ ลงครับท่านไม่ค่อยสบาย อาพาธอยู่ ก็มอบให้ท่าน
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พระปลัด สุวัฒน์วชิโรเลขาของท่านผู้ช่วยเจ้าวาด
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ลงแทนนะครับ อาจจะดูหงอยหงอยบ้างนะครับแต่ว่า หลายท่านไม่ได้มีโอกาสเข้ามา
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทำบุญหรือว่าเข้าวัดนะครับก็ได้โอกาสนี้นะครับในการ
ปาณาติปาตา
อนุโมทนาบุญร่วมกับทุกๆท่านครับ
เว
นะครับ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็ในท่านปลัด อบต. หอนะครับและอีกหลายๆท่านครับ ข้างหลังครับ ผมขออนุญาตนะครับวันนี้เป็นกรณีพิเศษนิดนึงครับ วันนี้สำคัญอย่างไร
อทินนาทานา
สักครู่นี้พระเดชพระคุณ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ท่าน ดร. พระปลัดก็ได้ ปาฐกถาธรรมแจ้งให้ทราบแล้วบ้างนะครับแต่ เชื่อว่าทุกท่านคงจะทราบอยู่แล้วครับ
กาเม สุมิจฉาจารา
ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างไร ย่อๆนิดหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวัน
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จะเรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาตก็ได้นะครับ นั่นคือจาตุแปลว่าสี่ จาตุรงคสันนิบาตคือมหาสังฆ สันนิบาตครับ
มุสาวาทา
ปีนี้เลื่อนมา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จาก เดือนต้นเดือนกุมภาครับมา ช่วงนี้ก็เพราะว่าเดือนนี้ ปีนี้ครับเป็นอธิกมาสครับ มีเดือน8 2หน เพราะฉะนั้น
สุราเมรย
พอเดือน8 2หนนี่ก็จะเลื่อนมา
มัชฌะปมาปทานา
ร่วมเดือนครับ มาวันนี้ครับเพราะฉะนั้น
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หลายๆท่านก็คงจะได้ไปตามวัดวาอารามต่างๆช่วงเช้าวันนี้นอกจากทำบุญแล้วนะครับก็คงจะได้ ช่วงเย็น ก็คงได้มีโอกาสมาเวียนเทียนกันครับมาทำบุญใหญ่กัน
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันต
เพราะวันมาฆบูชาก็ถือว่าเป็นวัน บุญใหญ่นะครับจาตุรงคสันนิบาต
ิ
หรือว่าวัน
สีเลนะโภคสัมปทา
ที่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ทรงแสดง พระ โอวาทปาติโมกข์ครับ นั่นก็คือละบาปทั้งปวง ถึงพร้อมด้วยความดี ทำจิตใจผ่องใสนั่นแหละครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระคุณเจ้าท่านก็ กำลัง สมโภชนะครับสวดสมโภช
อะ ระหะโต
หลังจากที่พวกเราทุกคนได้
สัมมา
ถวาย ภัตตาหารเช้าแล้วก็ได้
สัมพุ ทธั
ทำวัดเช้ากันเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้สำคัญอย่างไรหลายท่านคงจะพอทราบนะครับ จาตุรงคสันนิบาตก็คือ พระ ภิกษุ จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายณเวฬุวัน วัดเวฬุวันครับ ชมพูทวีปโน่นครับ แล้วก็เป็นว่าพระภิกษุทั้งหลายล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา นั่นคือพระพุทธเจ้าบวชให้ครับ นอกจากนั้นแล้วพระ สงฆ์ที่มาทั้งหลายพระสาวกทั้งหลายนั้น เป็นอรหันตขีณาสพ คือสำเร็จอภิญญาหก นอกจากนั้นครับก็ มาร่วมกันใน วันมาฆ บูรณมี คือวันนี้แหละครับวันมาฆบูชาซึ่งปกติก็อย่างที่กราบเรียนครับก็คือ จะมี ขึ้นในวัน ใกล้ๆกับวัน วาเลนไทน์ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันกตัญญูแห่งชาติด้วยนะครับเพราะว่า ถูกกำหนดให้เป็นวันวาเลนไทน์เพราะว่า วันวาเลนไทน์นี่ วัยรุ่นทั้งหลายครับสุภาพสตรีวัยรุ่นเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ย ก็มักจะไป ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรครับ พูดง่ายๆว่าจะไปเสียพรหมจรรย์วันวาเลนไทน์ โดยไม่ได้นึกถึง คุณพ่อคุณแม่หรือว่าจิตใจคุณพ่อคุณแม่ครับ ว่าท่านเราเลี้ยงเราดูเรามาประคบประหงมมา ต้องการให้เรานั้น ได้ รักษาพรหมจรรย์ไว้จนถึงวันที่ พบคนที่เรารักจริงๆนะครับเข้าสู่ มงคล สมรส ถึงวันนั้นครับเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เป็นวันกตัญญูแห่งชาติด้วยครับ นั้นก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับท่านไปยังวัดวารามต่างๆก็คงคล้ายๆกันครับ ครับในท้ายนี้ครับก็ขอ อนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่านณที่นี้ รวมทั้งทุกๆท่านที่ไป บำเพ็ญทานศีลภาวนาบารมีตามสถานที่ต่างๆครับวันนี้ผมก็ คล้ายกับทุกท่านครับก็มา ชุดขาวเพื่อให้ เรา เทพข้างบนได้อนุโมทนาบุญกับเราด้วยนั่นเองครับขออำนาจแห่งคุณ พระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกครับ พระพุทธานุภาเวนะพระธรรมานุภาเวนะ พระสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังรัตนานังตินังรัตนานัง อานุภาเวนะ พระ ธรรมบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบูรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ ทิพยวิญญาณของ ท่านท้าวสุรนารีคุณย่าโมพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมือง ปู่ชัยมงคล ทรงดลบันดาลประทานพรให้ท่านพุทธศาสนิกชน คนใจบุญทุกท่าน กัลยาณมิตรที่เคารพที่เข้ามาฟังหรือมาชมการไลฟ์สดในช่วงเช้าวันนี้ มาฆบูชา วันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 จงเจริญด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลัง มีความสุขความเจริญ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย และพบแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตตลอดปีและตลอดไป ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งครับ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ธรรมะสวัสดีครับ
Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa.